โอ้โหแตกโบ๊ะได้ยินไหมครับพี่น้องนี่ครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆแตงโมที่เราปลูกไว้เราไม่รู้ว่าจะตัดเวลาไหนนะครับให้มันดีกินให้มันอร่อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับ ว่าเราจะดูตรงไหนมัน ก่อนที่เราจะตัดมันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ดูที่นี่ครับมือมันครับนี่นี่นี่ ดูที่มือมันก่อนมือแห้งแล้วครับ ถ้ามือไม่แห้งอย่างนี้อย่าอย่าไปตัดมัน แต่ตรงนี้มือแห้งแล้วครับนี่ครับ มือมันแห้งละตัดได้เลยครับอย่างเงี้ยเต็มที่ของมันละ เอาละครับผมจะตัดแล้วนะครับ เอาไม่ได้ตัดเขาเรียกว่าเด็ดครับอย่างนี้นี่ครับ ดีแล้ว น้ำหนักก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราไปผ่าดูกันครับ ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า อ้าวล่างมาเต้าได้โด เดี๋ยวผ่า นักอยู่นะนั่นเนาะ เราจะนั่นนักอยู่ เอาละครับเราจะมาทำการผ่าแตงโมกันนะครับว่าจะเจ๋งจริงหรือเปล่า ลูกนี้นะครับ นี่ นี่ครับโอ้โห <laughs> เอาละครับผ่าแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเลี่ยมก่อน เลี่ยมสวยๆก่อน โอ้โหแตกโบ๊ะได้ยินไหมครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหแต่ไม่รู้จะแดงหรือเปล่าไม่ได้บ่มไม่ได้เบิ่มอะไรมาเลย โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เด็ดแล้วผ่าเลยครับ ผมจะลองชิมให้ดูก่อน อือหือผมจะเหมาะหน้าดู แต่หนาเปลือกหนาไปนิดหนึ่งไม่ได้บ่มมัน ถ้าบ่มสักคืนนี่สองคืนนี่ถ้าจะโอเค อือหือ หวานกรอบครับ อืม อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆ
Okay. Yeah.
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมา นำเสนอให้พี่น้องได้ชมกันอีกนะครับสวัสดีครับ